พฤกษกพกาสร ปีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คนสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตชั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กราบนมัสการพระอธิการบรรเจิดจันทสาโร เจ้าวาดวัดเขาน้อยสามัคคีธรรมประธานฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เรียนคุณพรทิพา สุพัฒนุกูลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี ประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลัดแค ท่านบุญช่วยวงศ์วรรณาและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสมจิตคณะสถานเมรุวัดบ้านเขาน้อยสามัคคีธรรมแห่งนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่มีความเคารพรักศรัทธา ในคุณงามความดีของท่าน เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน คณะเจ้าภาพและญาติ พระคุณเจ้าสวดพระธรรมศพทุกคืนที่ผ่านมา และนำพวงหรีดในครั้งนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดขาดตกบกพร่อง เจ้าภาพต้องกราบการมอบเงินสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุและผู้พิการของตำบลลาดเกียรติดังนี้นะครับ ในช่วงแรกนั้นจะเป็นการทอดผ้าไตรเปิดดอกไม้จันทร์ถวายความไว้อาลัยนะครับ หลังจากนั้น ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องประจำฌาปนสถานประกอบพิธีจุด ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญไวยาวัจกร วัด จ้อยศรีนะครับจ้อยอิงนะครับขออภัย ครับขออนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการ ครูคนหนึ่งแล้วก็ใครคนหนึ่งครับ
ผู้สายโยงเลยจ้ะ
กราบนิมนต์คุณเจ้าอีกรูปนะครับสอง ขอกราบ
อนิจจาปัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสัง
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวุปัสสโมสุโข
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูป พิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
จาวัฏสังขาราอุปาทวยชิตวานิโรชันติเตสังอุปโม
ในนาม ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดดงลานหนึ่งรูปนะครับพิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ประธานฝ่ายสงฆ์ เรียนท่านประธานในพิธี คณะญาติมิตรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายสิทธิพรอิแสงข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนสวนแตงวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรหลาน ของคุณตาฟูแป๊ะเอี่ยม ในวันนี้ ที่พวกเราได้มารวมกัน ด้วยความโศกเศร้าอาลัย เพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณตาฟูแป๊ะเอี่ยมของนายอินแป๊ะเอี่ยม และนางสำลีแป๊ะเอี่ยม ปัจจุบัน บิดามารดาได้ถึงแก่กรรมแล้ว ซึ่งพี่น้องร่วมสายโลหิตของท่านประกอบด้วย 1. นางฝ้ายแป๊ะเอี่ยม ยังมีชีวิตอยู่ 2. นายฟูแป๊ะเอี่ยม ผู้วายชน 3. นายฟุ้งแป๊ะเอี่ยม ยังมีชีวิตอยู่ เกษตรกรรมทำสวนเป็นงานโปรด ไร่ข้าวโพดปฏิบัติเป็นวิถี เลี้ยงครอบครัวญาติพี่น้องตามที่มี เป็นแบบอย่างความดีเสมอมา 24 ตุลาคราพ่อหลับ เหมือนประทีปลูกหลานดับ กลับเวหา อภิธรรมนำกุศลดลมันคา ส่งพ่อถึง พิมานฟ้า สุราลัยขอขอบพระคุณครับ
หากทุกคนได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างอะไร เราตั้งใจทำดีเท่านี้พอ ลำดับสุดท้ายนี้เจ้าภาพรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่คุณพรทิพาสุพัฒนุกูลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลชาปนกิจศพคุณพ่อภูแป๊ะเอี่ยม ในวันนี้ ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพรวิภาสุภัฒนุกูล ได้เป็นผู้บำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระอธิการบรรเจิดจันทสาโรเจ้าวาดวัดเขาน้อยสามัคคีธรรมเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเปสังอุปัสสโมสุโข
ครับหลังจากที่ประธานฝ่ายสงฆ์และประธานฝ่ายฆราวาสได้ประกอบพิธีฌาปนกิจ บนฌาปนสถานเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ขอกราบนิมนต์ธรรมสังเวชนะครับ ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณคุณพรทิวา สุพัฒนุกูลนะครับผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ ฟ้าให้ทีวีนะครับที่ ให้ความกรุณาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีงานบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณพ่อภูแป๊ะเอี่ยมในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ หลังจากที่ พระคุณเจ้าและสามเณรได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์พิจารณาสังขารลงธรรมสังเวช โปรดดวงวิญญาณของคุณพ่อครูแป๊ะเอี่ยมบนฌาปนสถานเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ทั้งชายหญิงนะครับได้ ส่งดวงวิญญาณคุณพ่อครูแป๊ะเอี่ยม สู่สุคติณสัมปรายภพและร่วมกันวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับนะครับโดยขอเรียนเชิญท่านขึ้นทางบันไดด้านซ้าย รับของชำร่วยตามลำดับนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพเลยนะครับ ครับสำหรับในนามเจ้าภาพในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ ชาปนกิจศพ คุณพ่อภูแป๊ะเอี่ยมในวันนี้นะครับ หากการเต้าหมู่รับใดของทางเจ้าภาพนะครับขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ คณะเจ้าภาพ ต้องกราบขออภัยมา และสำหรับการทำหน้าที่พิธีกรของกระผมนั้นหากมีคำพูดใด พูดผิดพลั้งพลาดไปในพิธีการนะครับหรือ สำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศลทำบุญครบรอบ7 วันของคุณพ่อครูแป๊ะเอี่ยมนั้น ในวันนี้เจ้าภาพจะนิมนต์พระคุณเจ้าสวด พระพุทธมนต์เย็นนะครับและก็ขอ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านของเราครบรอบ7 วันพอดีนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก บุญกุศลที่บังเกิดจากเมตตาจิต
ไปไป ซ้ายขวา ซ้ายขวา
มีขบวนที่พิษณุโลก วันศุกร์ก็เลยจะไปวันนี้เลยเดี๋ยวก็เจอเนาะ
ครับ
ครับผมมาลาไทยตรงนี้เลย เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมฟังพระคุณเจ้าสวดพระธรรมหน้าไมค์ด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต